เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะของเราก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเช่นเคย วันนี้จะพูดถึงเรื่องสมาธิ อาตมาภาพอยู่ที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่ง ในรัฐเท็กซัส ชื่อสนามกอล์ฟ ไบรอน เนลสัน ซึ่ง ท่านทั้งหลายก็คงจะเคยได้ยินชื่อนี้ เพราะเป็นสถานที่แข่งขันกอล์ฟประจำปี ของสหรัฐอเมริกา อาตมาภาพเดินทางมาที่นี่ เพราะต้องการอยากจะเห็นบ้านเมืองที่สวยงามเป็นระเบียบ ต้องการอยากจะเห็นสถานที่ที่งดงาม เป็นระเบียบกฎเกณฑ์ การวางผังเมืองที่งดงาม จะช่วยให้ เกิดความคิดใหม่ๆขึ้นมาว่า เราจะ วางผังเมืองประเทศชาติของเราเนี่ย ให้มีความงดงามอย่างไร เมื่อมาเห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกทันทีว่า คนที่นี่คิด ล่วงหน้าประมาณ100 ปี คิดว่าอีก100 ปีข้างหน้าประชากรของรัฐนี้ ของชุมชนนี้จะเป็นอย่างไร สาธารณูปโภคที่จะเดินทางไปก่อน มนุษย์จะไปอยู่นั้น รัฐจะต้อง ดำเนินการล่วงหน้าอย่างไร เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเขาจะวางผังเมือง ไปตามจุดต่างๆเนี่ย บางครั้งเรานึกว่าเป็นทุ่งนา เป็นป่า เป็นภู เป็นเขา แต่ปรากฏว่า น้ำประปาไฟฟ้าถนนอย่างดีเนี่ยไปถึงก่อนแล้ว หลังจากนั้นชุมชนจึงตามไป แล้วเขาก็แบ่ง โซนหรือพื้นที่ ว่าตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัย ตรงนี้เป็นร้านค้า ตรงนี้เป็นที่ทำการเกษตร ตรงนี้ เป็นที่อึกทึกคึกโครมได้ แต่ตรงนี้ไม่ได้นะ ต้องอยู่อาศัยอย่างเดียว จึงทำให้ที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยมีความสงบ มีความสะอาด อากาศดี ไม่มีเสียงรบกวน นอนหลับสบาย ท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้นำไปพัฒนาประเทศชาติของเรา ซึ่ง อยู่ในระหว่าง การพัฒนาอย่างยิ่ง ชาติบ้านเมืองใดก็ตาม ถ้ามีคนคิดล่วงหน้า100 ปี ชาติบ้านเมืองนั้นก็จะ มีความเจริญก้าวหน้า และก็มีระบบมีระเบียบ เราคิดแต่เพียง วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ รัฐบาลนี้ปีนี้ปีหน้าแต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องคิดไกลๆออกไป คนใหม่มาเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ ก็ต้องมีแผน100 ปีเนี่ยรองรับเช่นเดิม แปลว่าต้องเดินตามแผนที่วางไว้ บ้านเมืองของเราระยะหลังนี้ ค่อนข้างจะขาดการติดต่อ ความต่อเนื่องของการพัฒนา อย่างเป็นระบบจึงทำให้ บ้านเมืองของเราเนี่ย เสียศูนย์เสียหลัก ที่ดินพื้นที่ จึงสับสนไปหมดบางแห่งโรงงานอยู่ในที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่การเกษตร หรือโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในพื้นที่การเกษตรเป็นต้น ทำให้มันปะปนกันไปหมดแม้แต่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยกับร้านค้า บางทีก็อึกทึกคึกโครมไม่มีความสงบ ไม่มีความร่มเย็น ต้นไม้หรือธรรมชาติที่ควรจะเจริญเติบโต แต่ก็ถูกตัดถูกโค่นไปเรื่อยๆเพราะต้องพัฒนาต้องตัดถนนหนทางต่างๆเพราะฉะนั้น เชื่อมั่นว่า เมื่อเรามาเห็นสถานที่ดีๆอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็อยากจะบอกกล่าว พี่น้อง คนไทยหรือท่านผู้ชมทุกท่าน ที่มีส่วนรับผิดชอบ ในการวางผังเมือง วางผังชีวิตวางผัง อนาคตของชาติเนี่ย ให้มาดู ที่เมืองลาสโครินัสหรือเมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสเนี่ย ดูสิว่าเขาทำอย่างไรทำไมเขาจึงจัดระบบบริหารจัดการสถานที่ของเขาเนี่ย ได้อย่างลงตัว วันนี้ ธรรมะของเรา ก็หมดเวลาลงแล้วอาตมาภาพขอลาไปก่อน ขอเจริญพร
ขอเชิญชวนผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะ ร่วมกันทำบุญสร้างโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน ร่วมกันกับแพนนะคะ
โครงการโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน โทรศัพท์ 027197676
โรงเรียนแห่งนี้ค่ะจะเป็นสถานที่ศึกษาให้การอบรมบ่มเพาะปลูกฝังจริตนิสัยใจคอกิริยามารยาทชาติตระกูล ให้แก่สามเณรองค์น้อยและเยาวชนของชาติให้เป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะ